หนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอยพี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่า4 องศาพี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระ
สวัสดีค่ะ คืนนี้อยู่กับสาวแบงค์วันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะคะ ก็ คืนนี้นะคะก็อยากจะมาเล่าวิธีการเก็บเงินค่าเทอมนะคะของลูกๆของแม่นะคะ4คนให้กับลูกๆนะคะ ซึ่ง วิธีการนี้ไม่มีวิธีใดที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุด เพราะอะไรเดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะ วันนี้ก็มาเล่าวิธีการสนุกๆสาวแบงค์อยากให้เป็นมุมมองของคนที่ตอนนี้มีลูกเตรียมมีลูกกำลังจะแต่งงานเตรียมมีลูกหรือวางแผนที่จะเลี้ยงดูลูกนะคะตลอดระยะเวลา20ปีใช่ไหมคะเพราะว่าลูกเราก็ต้องเรียนหนังสือประมาณกี่ปีจบปริญญาตรีเอ่ย ก็ต้องส่งตั้งแต่ แบบเบาะจนถึงเรียนจบนะคะ วันนี้ไม่ซีเรียสนะคะจะฟังไปเลยก็ได้หรือว่ามีคำถามก็สามารถถามเข้ามาได้เนาะเพราะว่าอันนี้สาวแบงก์ก็จะเล่าไปใช้เวลาไม่นานค่ะก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอยากจะเล่ามุมมองของเวลาเราจะวางแผนถามว่าการเงินมันเป็นเรื่องการเงินการลงทุนนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวเห็นไหมว่าการเก็บค่าเทอมลูกอะค่ะ มันทำไมมันถึง cross ไปหาการเงินการลงทุนได้เพราะเราไม่ได้เคยมองว่า ค่าเทอมลูกอะมันจะสามารถวางแผนได้ หรือแบบไหนนะคะเดี๋ยวลองฟังดู มาเริ่มเลย ก็ วันนี้เราจะมีแม่อยู่4คนนะคะ ก็ มีเอาว่าอายุประมาณสาวแบงก็ได้37 30เกือบใกล้ๆ40จริงๆแล้ว37นี่มันแก่เกินจะมีลูกแล้วเนาะ สมมุติว่านะคะก็ประมาณนี้อายุ 20-30 เทียบเตรียมวางแผนครอบครัวมีแต่งงานนะคะแล้วก็มีลูกเนาะ แม่คนแรก ก็ อันนี้พูดถึงพื้นฐานของคนทั่วไปก็คงไม่มีเงินถุงเงินถังหรอกค่ะเพราะว่าแบบแต่งงานมันเป็นวัยที่พอเรียนจบแต่งงานมันเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะมันไม่สามารถแบบว่ามีใครแบบโอมาเก็บเงินได้เดือนละหมื่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้เราก็ให้คุณแม่ทั้ง4ท่านนะคะเก็บเงิน วางแผนค่าเทอมลูกไว้ เดือนละ 1,500 บาท ประมาณนี้ 1,500 บาท จริงๆแล้วจริงๆสาวแบงค์อยากจะให้เก็บ 3,000 บาทต่อเดือน ก็คือวันละ100 เก็บวันละ100บาท อันนี้ก็คือค่าเทอมลูกนะคะ ค่าเทอมลูกในอนาคต แต่ก็มีแม่4คน คนแรก คนที่หนึ่ง เนี่ยไม่มีมุมมองในการวางแผนเลย ถามว่าตอนนี้แต่งงานแล้วก็ยังคิดว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายังไม่ได้ท้อง ก็ยังไม่จำเป็นจะต้องวางแผนเก็บเงินอะไรทั้งนั้น ก็ใช้ชีวิตไปนะคะทำงานใช้ชีวิตไป ก็ใช้จ่ายปกติ อยากได้อะไรก็ซื้อนะคะ แล้วก็ถ้าไม่พอก็กู้ คนเนี้ย mindset ก็คือกู้ คุณแม่คนแรก นะคะ ต่อไปคนที่สอง แม่คนที่สองตรงเนี้ยก็เป็นห่วงแหละว่าค่าเทอมลูกอะยังไงเดี๋ยวพอเขา เริ่มเข้าเรียนแล้วจะไม่มีเงินจ่าย คุณแม่คนที่สองแต่ว่าคุณแม่คนที่สองเนี่ยกลัวความเสี่ยง ถามว่าไม่รู้จักการลงทุนเลย ไม่รู้ว่าแบบกลัวความเสี่ยงมากๆ คือเงินต้นต้องอยู่ครบ เงินต้น ต้องครบ ไม่สามารถพร่องไปได้เลย ฉะนั้นคุณแม่คนที่สองค่ะ ก็จะเก็บเงินของลูกค่าเทอม 3,000 บาท ไว้ใน ธนาคาร หรือเงินฝาก ต่อไปคุณแม่คนที่สาม คุณแม่คนที่สามนี่หัวสมัยใหม่หน่อย ก็ไม่เชิงการลงทุนมันไม่ได้ว่าสมัยใหม่สมัยเก่า คือเขาคุณแม่คนที่สามเนี่ยเขามีแนวคิด ในด้านการลงทุนบ้าง คุณแม่คนที่สามเนี่ยค่อนข้างจะแบบ หาความรู้เลย เหมือนแฟนเพจตอนนี้แหละที่แบบกำลังเริ่มต้นแบบอยากจะลงทุนอยากจะลงทุนอย่างเงี้ยค่ะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก่อนที่เราจะเริ่มลงทุนเราต้องศึกษาข้อมูลการลงทุน แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราลงทุน ซึ่งคุณแม่คนที่สามนี้แบบเขาค่อนข้างจะ active ในพูดถึงคำว่า active สาวแบงค์จะบอกเคยพูดบอกว่ามันจะมีคนที่เป็น passive กับ active ถูกไหมคะpassive กับ active สองคนเนี้ย ความคิดเขาจะคนละแบบ คนที่เป็น passive ก็คือว่าเอาเถอะถ้าฉันจะวางเงินไว้ที่ไหนเนี่ย ฉันก็คิดว่าทุกคนอ่ะ มันจะต้องได้ค่ามันจะต้องได้ผลตอบแทนเนี่ยในจำนวนที่เท่ากัน คนที่เป็น passive นะคะก็คือตามนั้นแหละง่ายๆเอาเงินวางไว้ไหนก็คนอื่นเขาได้เท่าไหร่ฉันก็เอาเท่านั้นแหละ แต่ถ้าคนที่เป็น active คนที่มี mindset เป็น active นะคะ อย่างสาวแบงค์อะยกตัวอย่างเป็นสาวแบงค์คือสาวแบงค์เป็น active เป็นนักลงทุนที่เป็น active คือสาวแบงค์ไม่เชื่อ ว่า เราจะ ไม่เชื่อว่าการวางเงินของเราอ่ะมันจะได้เงินเท่ากัน เพราะว่าสาวแบงค์คิดว่าถ้าสาวแบงค์ขยันนะแล้วสาวแบงค์แบบทำความเข้าใจกับสิ่งที่สาวแบงค์ลงทุนให้มากกว่าคนอื่นแล้วก็เข้าใจมันลึกซึ้งหรือแบบมองมุมได้กว้างกว่าคนอื่น หรือแบบทำการบ้านกับมันเยอะๆเนี่ยสาวแบงค์คิดว่าสาวแบงค์ต้องได้ผลตอบแทนที่มันเหนือตลาด หรือที่คนอื่นได้รับ มันก็เหมือนการทำข้อสอบอะค่ะ ถ้าแบบอ่ะเราอ่านหนังสือเอาไปชิวๆเอาสอบแค่ผ่านมันก็เหมือน passive นักลงทุนที่มีแนวคิดแบบ passive แต่ถ้าคนที่เขาบอกว่าเขาจะเอาเต็ม เขาก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งเขาก็ต้องแบบ วิเคราะห์เรียนรู้ในเนื้อหาที่เราจะไปสอบ แล้วเขาก็ต้องพลาดให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า active อ่ะ ถึงตอนไหนแล้วเรากลับมาคนที่3อ่ะคุณแม่คนเนี้ยเขาก็พอจะมีแนวคิดในการลงทุนบ้างนะคะ ก็ คนเนี้ยเก็บเงินค่าเทอมของลูกไว้ใน สินทรัพย์เสี่ยง ประมาณหุ้นสินทรัพย์เสี่ยงตั้งแต่6ขึ้นไป6ถึง8หุ้นหรือสินทรัพย์ทางเลือกพวกอสังหาอะไรก็ตาม แล้วคนสุดท้าย คุณแม่คนนี้ก็ประมาณคนที่3กลางๆแต่ก็ ไม่ได้แบบ เนื่องจากว่ามีเขาอาจจะทำอย่างอื่นด้วยก็ ถามว่ามีความรู้บ้างไหมในการลงทุนเขาก็พยายามหาอยู่แต่เขาก็ไม่มีเวลาที่จะไปโฟกัสอย่างนั้นมากๆคุณแม่คนนี้เขาก็เอาละ วางเงินของลูกไว้ใน กองทุนรวม ค่าเทอมนะคะ กองทุนรวมที่ ควบ ประกัน เป็นประกันควบการลงทุนโดยลงทุนผ่านกองทุนรวม ทีนี้เรามาดูว่า4คนนี้ มี เขาจะมีวิถีชีวิตแบบไหนถ้าเขาเจอกับบททดสอบชีวิต ในรอบต่างๆอ่ะแม่คนแรกถามว่าเงิน 3,000 ที่จะเก็บให้ลูกวันละ100 บาทเขาไม่เก็บอยู่แหละ เพราะเขาไม่ได้มี mindset ที่ว่าเขาจะต้องวางแผนอะไรเพราะตอนนี้ยังไม่ท้องหรืออะไรก็ตามแต่เขาถ้าเขาท้องปุ๊บลูกเขาจะโตเร็วมากๆ ใครที่เป็นพ่อเป็นแม่คนนี้แบบค่าใช้จ่ายมันจะมาแบบว่า เป็นเหมือน ฝนฟ้า พายุเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นแม่คนแรกเนี่ยในขณะที่เขาไม่เก็บเงินพอท้องเขาคลอดแล้วเขาก็จะต้องใช้เงินสามีที่คุณพ่อ หรือสามีไปทำงาน เอาเงินที่รายได้ของสามีมาเพื่อในการเลี้ยงดูลูกซะส่วนใหญ่ถ้าไม่พอก็กลับไปวงจรเดิมคือกู้ ไม่พอเมื่อไหร่กลับมากู้ไม่พอเมื่อไหร่กลับมากู้ คุณแม่คนที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ก็คือไม่ได้เก็บออมเลยหรือว่าแบบพอ ลูกเริ่มโตแล้วถึงมาจะมาเก็บก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ไปกู้มา มันต้องเจียดไปจ่าย ฉะนั้นคุณแม่คนแรกก็จะเก็บเงินลูกไม่ได้ละ ก็จะเป็นวิธีการกู้เงินไปตลอดจนลูกจบ ก็ไม่รู้ว่าลูกจะจบไหมถ้ามันเกิดบททดสอบอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ อย่างตอนนี้ตกงาน ถ้าคุณพ่อ สามีของคุณแม่ท่านแรก ตกงาน รายได้ไม่มี เราจะทำยังไง ดอกเบี้ยก็ต้องจ่าย อันนี้ก็ให้แฟนเพจไปคิดนะคะ คิดต่อ ต่อไปคุณแม่ท่านที่สอง ฝากเงินไว้ในสินทรัพย์ที่เงินต้นต้องอยู่ครบ ก็คือสินทรัพย์ที่เสี่ยงน้อย ก็พวกเงินฝากพันธบัตร ยังไงก็ตาม ทีนี้เรามาดู การที่คุณแม่ท่านนี้ฝากไว้ในพันธบัตร หรือว่าเงินฝากธนาคารสาวแบงค์ให้ดู เรามาดูก่อน 3,000 บาทต่อเดือน เก็บได้เนาะ วันละ100 บาท ถือว่าเป็นเบสิก 3,000 บาทต่อเดือน คุณแม่เขาเก็บไว้ในธนาคาร เป็นเงินฝาก อย่างดีก็เป็นฝากประจำ หรือจะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้ ผลตอบแทนเอาเงินฝากก่อน ตอนนี้เงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ 30 สตางค์ ผลตอบแทนนะคะ ประมาณ โดยประมาณ ลูกต้องเรียนตั้งแต่วันนี้จนถึงจบปริญญาประมาณ 20 กว่าปีโดยเฉลี่ย สาวแบงค์ให้เป็น 240 งวดก็คือ 20 ปี เก็บเงินตรงนี้ payment ก็คือรายเดือนนะคะ period compounding เป็น monthly ก็คือต่อเดือน เก็บเงิน 3,000 บาทต่อเดือน อัตราผลตอบแทน 30 สตางค์ มาดู FV ก็คือเงินในอนาคตตอนที่ 20 ปีข้างหน้า 741,943 บาท ลองคูณดูค่ะ เดี๋ยวนะสาวแบงค์240 งวดคูณ 3,000 เป็นเงินต้นเราจะไปแล้ว เป็นเงินต้นของเราก็คือเงิน 3,000 ของเราไปแล้ว 720,000 20 ปี เงินที่คุณแม่วางไว้ ใน ตัวเงินฝาก ออมทรัพย์หรือฝากประจำได้ผลตอบแทนมาตลอดระยะเวลา 20 ปี ได้ผลตอบแทนมา 21,943 บาท โอเคไหมคะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้น คุณแม่จะคิดแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าตลอดระยะเวลา 20 ปี คุณแม่อย่าลืมอัตราเงินเฟ้อ เรามาดู อันนี้คือทั้งปีทั้งตลอดอายุ 20 ปีของลูกที่เราส่งเขาเรียนหนังสือ เงินของคุณแม่ทำงานอยู่ที่ 30 สตางค์ต่อปี เราไม่รู้อนาคตอีกสัก 10 ปีข้างหน้าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากอาจจะขึ้นเราก็ได้ แต่อันนี้ณเวลานี้เราก็คิดเวลานี้นะคะ ทำงานได้ 20,000 กว่าบาท ทีนี้เราอย่าลืมคุณแม่ทำผลตอบแทนวางเงินไว้ในบัญชีเงินฝากผลตอบแทน 30 สตางค์แต่อย่าลืมว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 2-3% ต่อปีเรามาดู เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น 3% ต่อปีเอาแบบปานีคิดอัตราเงินเฟ้อแค่ 2% ก็พอ นะคะ ระยะเวลา20 ปี 884,000เราก็ต้องคิดก่อนว่าเมื่อสักครู่เงินต้นเราเท่าไหร่ เงินต้นก็คือ 720,000นะคะลบ 88,400 เงินเฟ้อ20 ปีเงินเฟ้อกินไปแล้ว 164,000 บาทถูกไหมคะ เดี๋ยวช่วยสอบแบงค์จำนะ อัตรา 2% ตรงเนี้ยก็คือ ถ้าเอามาลบกับเงินต้นนะคะก็คือจำนวนเงิน 164,000 นี่คืออัตราเงินเฟ้อนะแต่ตรงนี้ไม่ใช่เราต้องกลับไปที่30 ตังค์ของเรา 164,000 นะคะนี่คืออัตราเงินเฟ้อตลอดระยะเวลา20 ปีเราต้องกลับไปที่ 0.3 0.3 คุณแม่ทำ มีเงินเท่านี้คุณแม่ต้องลบออกไป มูลค่าตอน20 ปีข้างหน้าลบออกไป 164,000 โอเคไหม คุณแม่ไม่ต้องทำอะไรแค่วางเงินไว้ใน ตัว เงินฝากหรือว่าแบบตราสารหนี้มันก็สามารถทำให้เงินของคุณแม่ลดมูลค่าลงได้ ถ้างงย้อนกลับไปตอนสาวๆคุณแม่สาวๆตอน วิ่งเล่นปอนุบาล คุณแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่ณวันนั้นสาวแบงค์กินก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่ตอนนั้นอยู่กับย่า น่าจะประมาณ10 บาท15 บาทค่ะ ตอนที่สมัยเด็กๆนะแต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละ60 บาทอันเนี้ยคือความหมายเดียวกัน เนาะโอเคกลับมาที่คุณแม่ คนที่สองผ่านไป ต่อไปคุณแม่คนที่สามคนนี้เก่ง คนนี้คาดว่าจะเก่งเพราะว่าเข้าใจในการลงทุน เป็นนักลงทุนแบบ active เอาเงินค่าเทอมลูกเนี่ยเก็บไว้ในสินทรัพย์เสี่ยงประเภทหุ้นเลยหรือแบบสินทรัพย์ทางเลือกเลยคุณแม่เอาไปลงในพอร์ตหุ้น เรียบร้อย เลือกถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะแบบช่วงก่อนหน้านี้โควิดคุณแม่ท่านนี้ก็ขาดทุนไปแต่เขาไม่ได้เก็บก้อนเดียวเขาทำเป็น 3,000 บาทต่อเดือนมันเป็นหลักการ DCA ถูกไหมคะ เป็นหลักการ DCA ก็ทยอยเก็บหุ้นไปเรื่อยๆทุกเดือน ก็แล้วแต่คุณแม่เขาเลือกเขาก็ไปศึกษาดูแล้วเขาก็วางเก็บเงินในหุ้นก็จะมีติดลบบ้างเงินต้นก็อาจจะติดลบบ้างในช่วงโควิดก็ลงไปหนักๆหน่อยแต่ช่วงนี้ SET Index มันขึ้นมาแต่ที่ 1,500 จุดเขาก็อาจจะแบบมีผลตัว capital gain ขึ้นมานะคะคุณแม่ก็จะเก็บไว้ตรงนี้ อันนี้ถือว่าดีไหม ใน1ปี 1 ปีที่ผ่านมาถ้าเฉลี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะทำงานประมาณ 3% ก็คืออ่ะสู้อัตราเงินเฟ้อได้แต่ปีหน้าไม่แน่เพราะว่าปีหน้าเศรษฐกิจเราอาจจะฟื้นอีก 2-3 ปีข้างหน้าคุณแม่ท่านนี้อาจจะทำผลตอบแทนจากพอร์ตที่เก็บเงินค่าเทอมของลูกเนี่ยเดือนละ 3,000 3,000 เขาอาจจะทำได้ประมาณ 6-8% เอามาดู 6-8% มันจะต่างกันมากโข สมมุติอ่ะเอาฐานที่เข้าใจก็คือ 6% จากเงิน 3,000 บาทเหมือนกันนะคะไปดูมูลค่า โอ้ต่างกันไหมเอ่ย แค่ผลตอบแทนในอัตราผลตอบแทนเปลี่ยนระยะเวลาเท่ากันเงินเก็บเท่ากัน เมื่อสักครู่คุณแม่เหลือเท่าไหร่นะ ประมาณ 700,000 ลบอัตราเงินเฟ้อไปก็เหลือประมาณ 600,000 ใช่ไหมคะเก็บเงินเท่ากันนะ20 ปีแต่คุณแม่ท่านนี้เขาถ้าเขาลงทุนยาวถึง20 ปีสาวแบงก์ก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำ return เฉลี่ยต่อปี 6% ประมาณ 6% น่ะบวกๆมันน่าจะทำได้ พอถึง20 ปีคุณแม่เก็บไปตลอด20 ปีตามเท่าอายุที่ลูกไปเรียนหนังสือ ได้ไปแล้ว 1.3 ล้าน ถามว่า 1.3 ล้านตรงเนี้ยคุณแม่ท่านเนี้ยต้องโดนอัตราเงินเฟ้อไหมโดนใครก็ตามมูลค่าเงิน ยังไงก็ตามก็จะมีอัตราเงินเฟ้อ 164,000 ใช่ไหมคะตลอด20 ปีถ้าเราคิด 2% คุณแม่ได้มี 1.3 ล้านแล้วก็ลบไป 120,000 ไป 160,000สบายชิวก็ยังเหลืออีก 1.2 ล้านส่งลูกเรียนได้ ไปเรื่อยๆเห็นความต่าง อันนี้คืออัตราผลตอบแทนที่มันต่างกัน เงินเท่ากันแต่วางไว้คนละที่ กลับมาคุณแม่คนที่สี่ คุณแม่คนที่สี่มีวิสัยทัศน์ มองว่า ชีวิตมีความไม่แน่นอนคุณแม่ก็เก็บเงิน 3,000 นะคะ ลงไปในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นก็ได้เหมือนกันแต่เขาผ่านกองทุนรวมเพราะคุณแม่ไม่มีเวลาศึกษามากพอแต่ก็พอจะศึกษาแหละก็เอาเงิน 3,000 บาท DCA เข้าไป ซื้อเป็นประกันควบการลงทุนตรงนี้ สิ่งที่คุณแม่ท่านที่สี่จะได้คือเขาสามารถลงหุ้นได้ไหมลงได้ หุ้นไทยลงได้ไหมลงได้หุ้นต่างประเทศไปได้ไหม ไปได้ สินทรัพย์ทางเลือกที่เสี่ยงระดับ 7-8 ลงได้ไหมลงได้ ทีนี้ ผลตอบแทนของคุณแม่ท่านที่สี่ เนื่องจากเขาก็ลงในหุ้นได้หรือตราสารหนี้ได้ผลตอบแทนโดยรวมเขาก็อาจจะพอๆกันกับท่านที่3ก็คือ 6-8% ก็น่าจะทำได้ แต่ก็ไม่ได้การันตีผลตอบแทนนะคะก็อยู่ที่ช่วง อยู่ที่สภาวะการลงทุนเนาะ โอเค แต่สิ่งที่ต่างจากท่านอื่นท่านที่4ที่จะได้เพิ่มก็คือถ้าเขาลงทุนในประกันควบการลงทุนหรือว่า Unit Link เขาจะได้ protection หมายถึงทุนประกัน บวกเข้ามา ถ้าคุณแม่อายุประมาณ30กว่าเลือกทุนประกัน ประมาณ1ล้านทำได้ มีผลตอบแทนต่อปี 6-8% แล้วก็ได้ทุนประกันอีก1ล้านบาท เห็นไหมคะอันนี้ก็คือ ถ้า 6-8% เมื่อกี้เราก็คิดแล้วเนาะคำนวณแล้วเนาะว่าประมาณล้านกว่าๆตอน20ปีค่ะ ทีนี้แม่4ท่านวางเงินเก็บเงินให้ลูกเท่ากันแต่คนแรกเนี่ยไม่เก็บเน้นกู้นะคะ ทีนี้เราลองมาลองดูว่าอันเนี้ยเราเมื่อกี้เราคุยกันละว่าเขาวางเงินแบบไหนบ้าง สถานการณ์บททดสอบแรกตึง คุณแม่ตกงานคุณพ่อตกงานเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีตอนโควิด คนแรกเนี่ยมีผลกระทบแน่นอน ตกงานแล้ว ดอกเบี้ยยังต้องจ่าย ถูกไหมคะ คุณแม่คนที่สองถามว่ากระทบไหมก็กระทบนะเพราะว่า ระหว่างที่เงินที่เขาไปวางไว้เนี่ยค่ะผลตอบแทนมันน้อยอยู่แล้วนะแต่เงินรายได้เขาไม่เพิ่มแล้วนะจะต้องมาเจียดเงินลูกถูกไหมคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายไป เพราะว่าเขาอะ สามารถเก็บเงินได้เท่ากันแต่ว่าผลตอบแทนเขาน้อยในแต่ละปี เขาสู้อัตราเงินเฟ้อไม่ได้ ส่วนคนที่3กระทบไหมคือทุกคนได้รับผลกระทบหมดถ้าคุณตกงานถูกไหมคะ เรา ในสถานะลูกจ้างมันไม่มีใครการันตีว่าโอเคเธอจะสามารถอยู่ได้ถึงเกษียณโอเคไหมคะ เราเห็นภาพแล้วตอนที่โควิด -19 มา บริษัทใหญ่ๆตกงานโดยที่ ทุกคนก็ช็อกว่ามาอยู่มาวันหนึ่ง ทั้งๆที่ไม่ได้เคยคิดถึง แต่ก็ไม่สามารถจะทำงานต่อไปได้เพราะบริษัทปิดกิจการ เห็นไหมคะความเสี่ยงมันอยู่รอบตัวเราถามว่าทุกคนได้รับความเสี่ยงหมดแต่คุณแม่ท่านที่3เนี่ย return ต่อปีเขา 6-8 นะ แทนที่เงินที่เขาจะเก็บ ถ้าปีไหนที่เขาได้ ผลตอบแทนทบๆไปเงินเขาจะเพิ่มเห็นไหมคะ20ปีเขาได้ประมาณ 1.3 ล้านคนนี้ได้ประมาณ600,000กว่าบาท ฉะนั้นถ้าเขาได้รับผลกระทบอย่างน้อย มูลค่าเงินที่เขามีในมือก็ยังมีเยอะอยู่ถูกไหมคะคนที่4ก็เหมือนกันได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่เขาก็ยังหาได้ 6-8% โอเคไหม อันนี้ก็ให้ไปคิดค่ะไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดหรือว่าถูกต้องที่สุดสำหรับใคร มันอยู่ที่ mindset ของเราเราอยากจะดีไซน์ชีวิตเราเป็นแบบไหนก็ไปคิดเองสาวแบงค์ไม่ได้บอกว่าคนที่1ไม่ดีกู้อย่างเดียวคนที่4ดีคนที่3ไม่ดีเอาเงินลูกไปอยู่ในความเสี่ยงถูกไหมคะ ทีนี้ถามว่าพูดถึงความเสี่ยงคนที่3เนี่ย ถึงแม้คุณจะเรียน <laughs> ถึงแม้คุณจะเรียนคุณจะเข้าใจในการลงทุนแต่มันก็มีโอกาสพลาด ตรงเนี้ยเงินค่าเทอมลูกถามว่าเงินค่าเทอมลูกสำคัญไหมสำคัญนะ เพราะว่าเวลาลูกจะจ่ายค่าเทอมคุณแม่ทั้งสี่ท่านบอกว่าคุณครูเรียกเก็บโรงเรียนเรียกเก็บแล้วบอกว่าอ๋อยังไม่จ่ายได้ไหมคะอาจารย์ตอนนี้แม่ยังเก็บเงินไม่ได้ขอลดหน่อยได้ไหมคะคุณแม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นไหมคะไม่มีค่าเทอมลูกคือค่าเทอมลูกเขาเรียกเก็บมาอะถ้าอยู่ในโรงเรียนระดับไหน 30,000 ก็ต้อง 30,000 60,000 ก็ต้อง 60,000 เทอมละแสนก็ต้องเทอมละแสน แต่ก็ณช่วงนี้ก็เห็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเขาก็มีการล็อก rate อะไรเงี้ยอะมันก็เป็นวิธีนึงนิดหน่อย แต่ถามว่ามันก็ลดได้ไม่มากมันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายถ้าเกิดปีไหนที่ เกิดโควิดแบบนี้ return ตกไปเป็น 30% แบบนี้คุณแม่ สะเทือนไหม คุณแม่ที่เอา ค่าเทอมลูกมาไว้ใน สินทรัพย์ที่มันเสี่ยงระดับ 6-8 สะเทือนเนาะสะเทือนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องพึงพิจารณาระวังไว้ว่าเงินก้อนไหนที่มันสำคัญ ในระยะ เวลาสั้น หรืออนาคตมันต้องใช้อะค่ะก็อย่าเอามากระจุกตัวอยู่ในความเสี่ยงทั้งหมด ต้องกระจายออกไป ทีนี้บททดสอบที่2คุณแม่เกิดเสียชีวิตกระทันหัน อันนี้ค่อนข้างจะดราม่าถูกไหมคะ เราไม่รู้ว่าเราจะจากไปเร็วหรือเราจะอยู่นานไม่มีใครรู้ บททดสอบชีวิตที่2ก็คือคุณแม่เสียชีวิตลงกลางทางลูกกำลัง บ้องแบวน่ารักกำลังอยู่ป.2 ลูกกำลังโตเรียนป.2 คุณแม่เกิดเสียชีวิตกลางทางคุณพ่อเสียชีวิตกลางคัน หรือไม่เสาหลักเราหายไป ทีนี้กระทบละคุณแม่คนที่หนึ่งนี่กระทบมากที่สุดเพราะ ดอกเบี้ยต้องจ่ายเงินยังกู้อยู่ถามว่าหนี้สินคือมรดกให้กับลูกถูกไหมคะถ้าเราทิ้งเขาไประหว่างทาง คุณแม่คนที่หนึ่งได้รับผลกระทบมากที่สุด ถามว่าคุณแม่คนที่สองทุกคนได้รับผลกระทบหมด คุณแม่คนที่สองก็ได้รับผลกระทบ เพราะ ถ้าเขายังเก็บเงินได้ประมาณสมมติลูกอยู่ป.2 กี่ขวบคะป.2 ประมาณ6ขวบไหม6ขวบ7ขวบ7ขวบประมาณ7ขวบเก็บเงินได้แค่7ปี 3,000 บาท7ปี เดี๋ยวมาดูภาพ 3,000 บาทเก็บ7ปี12 7 84เดือน84เดือน ผลตอบแทน 0.3 อนาคตอาจจะเพิ่มมากกว่านี้นิดหน่อยแต่คงไม่ต่างกัน 12 7 8 14เนาะสาวแบงค์คูณเลขถูกไหม <laughs> ถ้าไม่ถูกก็ทักท้วงมาได้นะคะ อ่ะ ตอนนี้ลูก7 ขวบคุณแม่ไปซะแล้ว ถามว่าเงิน 250,000ที่ทิ้งไว้ให้ลูกลูกจะเรียนจบไหมคะคิดว่าลูกจะเรียนจบปริญญาตรีไหม อันนี้เป็นคำถาม ตอบเองค่ะสาวแบงค์ไม่ตอบ ให้ตอบเอง คุณแม่คนที่2ก็ทิ้งเงินไว้ให้ลูกแค่ 200,000 กว่าบาท เนาะ คนที่3ได้รับผลกระทบเหมือนกันเมื่อคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตกลางคันหรือว่าจากโลกนี้ไปก่อนที่ลูกจะเรียนจบ แต่ถามคนนี้ดีหน่อย 6% ต่อปีลองกลับมาดู 6% 84 เดือนเหมือนกัน ทิ้งเงินไว้ให้ลูกที่ 300,000 พอๆกันเนาะเพราะว่าระยะเวลามันใกล้ค่ะ แค่7 ปีนี่มันยังไม่ได้ทำงานมากพอ 250,000 กับ 320,000 ไอ้ 301,000 ก็คาดว่าลูกก็น่าจะจบชั้นไหนอะคะเรียนไปได้อีก3 เทอมถ้าค่าเทอมแพงแต่ถ้าค่าเทอมไม่แพงก็อาจจะจบในชั้นสูงๆอาจจะได้วุฒิม.6 ยังพอถูไถ ทีนี้คุณแม่คนสุดท้ายได้รับผลกระทบไหมได้รับเหมือนกัน คุณแม่ตายไปแล้ว แต่ ลูกคนนี้84 เดือน7 ปี ถามว่าตอนนั้น ถ้าวิกฤตเหมือนโควิดเลยตายช่วงโควิดค่ะ พอร์ตการลงทุนของคุณแม่ติดลบอยู่ แต่เขาทำเป็นโปรเทคความเสี่ยง คือความหมายคือทุนประกัน1 ล้านหมายความว่าถ้าแม่จากไปหนูก็ยังมีเงินเรียนนะ เห็นไหมคะจากไปในปีที่7ตอนที่ลูก7 ขวบเหมือนกัน แต่คนเนี้ยเขาจะได้รับลูกเขาจะได้รับ1 ล้านบาท เป็นทุนการศึกษาก็คิดว่าน่าจะเรียนจบปริญญาตรีถ้าแบบไม่ได้ค่าเทอมแพงมาก เนาะ ข้อดีของตรงเนี้ยถ้าไม่ตายคุณแม่ไม่ตายอะค่ะคุณแม่ก็สามารถ ลงทุนในกระจายการลงทุนได้ก็ไม่ได้เสี่ยงเหมือนพอร์ตนี้คือพอร์ตเนี้ยลงในหุ้นอย่างเดียว แล้วก็กระจุกตัวอยู่ในประเทศเดียวแต่ของคุณแม่ท่านเนี้ยเขาผ่านกองทุนรวมได้เป็น 20-30 กอง ก็สุดแล้วแต่ว่าเขาถ้าเขาขยันเขา active เขาก็อาจจะล็อกผลตอบแทนอะไรไปแต่ถ้าเสียชีวิตลงเขาก็ได้1 ล้านให้ลูกตีเป็นชื่อลูกไปโดยไม่ต้องร้องขอ โอเคก็คืนนี้เราก็คุยกันประมาณเท่านี้ค่ะประมาณนี้สาวแบงค์ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนที่ดีที่สุดหรือเหมาะสมกับใครที่สุดก็ ไปดีไซน์กันเองนะคะว่า เราอยากจะ เก็บค่าเทอมลูกแบบไหนแล้วก็ส่งลูกถึงฝั่งฝัน ประมาณไหนเนาะ โอเคมีคำถามไหมคะ ก็คุยกันมานานพอสมควร โอเคค่ะ ถ้าไม่มีคำถามวันพรุ่งนี้แฟนเพจคิดหัวข้อไว้เราก็ยังให้สิทธิ์ วันนี้สาวแบงค์ว่างๆ เนื่องจากว่าเมื่อวานเข้าใจผิดว่าเป็นวันผิด วันนี้สาวแบงค์ว่างก็เลยอ่ะเอาเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นแนวคิด ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะมีไลฟ์การลงทุนเหมือนเดิม แต่ยังไม่มีหัวข้อนะคะ แฟนเพจอยากจะคุยกันเรื่องไหนก็ลองส่งมาทาง inbox หรือว่าใต้โพสต์นี้ก็ได้ ก็เจอกันอีกทีหนึ่งในไลฟ์การเงินการลงทุนคืนพรุ่งนี้นะคะ 3 ทุ่มเนาะ ถ้าไม่มีคำถามก็ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามดูย้อนหลังได้นะคะ สาวแบงก์ก็จะอัปโหลดขึ้น YouTube ไว้ให้เนาะหรือว่าในเพจก็ได้ แต่ว่า YouTube น่าจะหาง่ายกว่านะคะ ทุกไลฟ์สาวแบงก์ก็จะอัปโหลดขึ้น YouTube ให้ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ